สบายดีครับทุกคนพอดีว่ามีโอกาสได้ไปทำโครงการเลาะอะไรนะไลฟ์เลาะบึงของอาจารย์เก่งนะครับที่บึงโขงหลง ก็เลยมีที่พักมาแนะนำนะครับของ เอ่อเพื่อนสไปซ์นะครับอ่าผมอาจจะถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าใครอยากดูภาพที่สมบูรณ์ที่เป็นอ่าวิลล่าที่สำเร็จแล้วนะครับให้เข้าไปดูที่เพจ เคียงบึงงามวิลล่านะครับอ่าตามรูปเลยนะครับผม ก็ ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศยามเช้ากับยามเย็นที่ เห็นวิวน้ำนะฮะ แล้วก็มีบุฟเฟ่ฟรีด้วยตอนเช้านะ แล้วก็มีบรรยากาศ ที่ปิ้งย่างได้ตอนกลางคืนนะครับ ก็ถือว่ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่สุดยอดเลยนะครับตอนนี้มีอยู่สามหลังนะฮะก็สามารถ ทักทายเข้าไปดูที่เพจ Facebook ได้นะครับ เคียงบึงงามวิลล่านะฮะอ่าโอเค ก็เบอร์โทร เดี๋ยวผมใส่เข้าไว้นะครับ ตอนนี้เห็นว่าโปรโมท ตอนนี้คือมันจะสวยแล้วนะครับตอนที่เราไปถ่ายตอนเนี้ย คือตอนนั้นยังไม่เปิดอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับค่อยเปิดก็เปิดในวันที่ ต้นเดือนมีนานะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสองท่านนะครับก็มีอาหารเช้าให้นะครับ มีกาแฟโอวัลตินครบ แล้วก็ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะอ่าอันนี้บางคน อาจจะถูกใจนะครับผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม อ่า อะไรอีกล่ะอ่าสามารถไป พาไปเที่ยวได้นะครับ อ่าเป็นไกด์นำเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็ อยากจะให้ ได้บรรยากาศที่ดีก็ ให้เขาพาไปเที่ยวสามารถล่องเรือหรือจะไปปีนถ้ำนาคา หรือร้านอาหารที่ดีๆแนะนำแล้วก็ เอ่อเที่ยวตามฤดูกาลนะครับถ้าช่วงหน้าฝนก็มีน้ำตกถ้ำพระ นะครับหรือว่าช่วง หน้าหนาวเราจะปีนภูกัน นะครับช่วงหน้าร้อนเราก็นั่งชิลเล่นที่หาดคำสุบุญที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของวิลล่านี้นะครับผม โอเคไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมก็เลยตัดเพลงเข้ามารวมเลยแล้วกันเดี๋ยวฟังเพลงกันไปเรื่อยๆชมบรรยากาศแล้วก็ฝากอุดหนุนรีสอร์ทที่ทำด้วยใจ นะครับที่บึงโขงหลงนะครับใครมาเที่ยวบึงกาฬ สามารถทักทาย วิลล่านี้ได้นะครับโอเคเลยสบายดี
สุขใจได้รำร้องจิตใจไม่เศร้าหมอง ร้องมันเรื่อยไป ก็ให้ได้คลายทุกข์ อ้างว้างเดียวดายหัวใจได้ชุ่มช่ำ ก็มีเพียงตัวฉ ครั้ง กับฝันที่สดใส ฝันว่าได้ใกล้ เธอ ก็ได้แต่นั่งเพ้อ รำร้องเพลงออกไป หวังว่าเธอจะได้ยิน เธออยู่ตรงนั้นเธออาจรำคาญฉัน ฉันเองก็เข้าใจ ที่เธออยู่ตรงนั้นเธอเองต่างจากฉัน คงไม่เหงามีเขาเอาใจ แต่หากว่าเธอทุกข์ สุขใดไม่มาหา ฉันขอเวลาสักหน่อยได้ไหม กำลังจะตั้งสายกล่อมเธอผู้เดียวได้ ให้หายทุกข์คลายโศก แอบมองเจ้าคู่เศร้าคู่แลงซ่อมมึงอยู่ได้พอมีแห้งเป็นจั่งใดน้อล่ะอยู่ทางพุ่น มีไผแล้วหรือยังที่ฮ้องเพลงนี้อยากให้เจ้าได้ฟังอ้ายพอมีความหวังบ่ว่าน่าสิได้พ้อเจ้า ใจเจ้าได้มาดูแล เธออยู่ตรงนั้นเธออาจรำคาญฉัน ฉันเองก็เข้าใจ ที่เธออยู่ตรงนั้นเธอเองต่างจากฉัน คงไม่เหงามีเขาเอาใจ แต่หากว่าเธอทุกข์ สุขใดไม่มาหา
ใช่แล้ว
ฉันขอเวลาสักหน่อยได้
เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ
ไหม กำลังจะตั้งสายกล่อมเธอผู้เดียวได้
ดูวิวครับ
ให้หายทุกข์ คลายโศก ให้หายทุกข์ให้คลายโศ
โอ้โห
ก ให้โลกภัย
นี่นั่งจิบกาแฟริม
ห่างไกลเธอ
ข้างบนได้นะครับ
คราวหน้าที่มาเป็นยิ่งยิ่งดีเลยยิ่งปลา ในการจัดกิจกรรมเรียกร้องคาราโอเกะประมาณนี้ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆครับได้ได้ได้ ครับ ครับ ผมเองก็ขอบคุณทุกคนมากพี่จอยขอบคุณทุก